สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนแม่เพ็ญมีไม้มงคลมาอวดค่ะ ภูมิใจมากเลยค่ะ ซื้อต้นหนึ่งที่นอร์เวย์นะคะ ส่วนในวิดีโอนี้ไปหาซื้อได้ที่เมืองไทยในภาพ ก็ได้มาจากจังหวัดนนท์ค่ะ เกาะเกร็ดค่ะ ให้ความรวยความเฮงความปังค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย อันนี้เป็นบอลนะเนี่ย
ใช่
นี่เป็นบอลสี
ก็เอาไปแขวนได้นะคะในสวนใน่ตามต้นไม้อะไรเงี้ย
ใช ใช่ โอ้ยน่ารักน่ารัก
นี่อย่างยาวก็มีคุณเพน
ค่ะ โอ้เนาะเนาะโอ้โอ้เข้าใจเข้าใจ
อันนี้ยาว
อุ้ยสวยมากเลย เออสวยมากเลย เขาเอากะลามาห้อย
หมวดฤาษี
เออสวยสวย โอ้ยน่าไปห้อยหน้าบ้านอยู่ มันไม่มีที่นี่เราไม่มีบ้านเนาะ น่าโซเฟียนี่น่าซื้อนะ เออน่าซื้อน่าซื้อมากๆเลย
ใช่เป็นบอล
ใช่ มันเป็นบอลเนี่ยเป็นบอลนะ ไม้มงคลทั้งนั้นเลย
ใช่
มีชื่อของมันด้วย อันนี้หนวดฤาษี สวย ปลูกง่าย ย่ามันหนักมากลูก สวยสวยมากเลยประดับสวยมาก น่าซื้อ น่าซื้อมาก
ใช่ใช่
50 บาทเองนะ
เป็นประดับ
ตั้งได้แขวนได้นะครับ ตั้งได้แขวนได้
เออ อันนี้มันจะเหมือนผักบุ้งเลยไหมนะ ใบเหมือนผักบุ้งเศรษฐีใหม่
ใช่ชื่อนั้นเลย
อ๋ออันนี้เป็น
เศรษฐี
โอ้เศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่เศรษฐีเก่า
ผมทำตัวอย่างให้ดู
โอ้โห
ต้นไม้
อะไรมีด้วยเดี๋ยวเหลือต้นหายนะ
ฮะ
ต้นอะไร
แล้วถ้าคุณลูกค้า
มีด้วยเหรอ
ปลูกเนี่ย
สีสวยโอ้โหอันนี้เป็นกอเลยโอ้น่าซื้อมากเลยคุณแม่เนี่ย
เป็นที่ดี
น่าซื้อน่าซื้อมาก
แปลกมากเลยนะคะ บอนสีต้นนี้ ชื่อซูเปอร์เรดค่ะ สีแดง แดงเข้มแม่เพ็ญชอบมากเลยค่ะ ไม่เคยเห็นนะคะ มันบังเอิญยังไงก็ไม่รู้ แม่เพ็ญกลับมานอร์เวย์ แล้วก็มาเจอบอนสีต้นเล็กๆ อันนี้เลยค่ะ
ไม่ชอบต้นไม้มากเลย
อืม แต่กระถางเล็กๆนี่ไม่ค่อยได้ปลูกค่ะจุกจิกแบบนี้
ค่ะ เพราะมันเล็กดีมันนี่ไงนี่ไง
สวัสดีครับ
นี่ไงนี่ต้นหนึ่ง
เก่งเป็นข้าราชการครับแต่เก่งเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเยอะครับคุณย่าก็เลยทำ
เมตตามหานิยม